บรรยากาศ กินส้มตำริมแม่น้ำโขงยามเย็นนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก MrHotsia มากินตำลาวหลวงพระบางชิมครับ ไม่ได้กินสนานรสชาติจะเหมือนเดิมหรือเปล่าครับตำลาวมะละกอเนี่ยเขาไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นเส้นแบบที่บ้านเรามันจะออกเป็นยาวๆแล้วก็จะมีกลิ่นกะปิด้วย อือหือน่าจะใช่กะปิมันก็ปลาแดกก็ไม่รู้ครับ อืม อืม เด็ดขาดอร่อยครับ ตำลาวหลวงพระบางกับ ตำลาวที่ ชัยบุรีรสชาติคนละอย่างกัน เยี่ยมครับ ไปเลย ไม่ต้องชิมเดี๋ยวเหมือนเดิมทุกอย่างเลย